สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิกนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมมี สโมกมาสองรุ่นนะครับ อ่า เป็นยิงบนกับยิงตรงนะครับ ลองดูนะครับ นี่ควันอย่างหนาเลยนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่งนะครับ มาดูก่อนเลยตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น BBS สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถ DMX ได้นะครับ ผมอ่า นี่นะครับ มาดูใกล้ๆ แล้วก็ LED ประมาณ ยี่สิบกว่าดวงนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่งนะครับ ราคา สามพันสองร้อย บาทรวมส่งเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวที่สองนะครับ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ อ่า ยิงยิงตรงนะครับ อ่า LED มี เก้า ดวงนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์จะ DMX ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ DMX ได้นะครับ ราคานี้แค่เพียง สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ร้านเราส่งฟรีนะครับผม ดูกันนะครับ อันนี้เปิดแบบเปล่าๆ ไม่ต้องมีสีนะครับ อ่า ลองดูครับต่อไปก็สีเขียวนะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ แรงนะครับ ให้ดูฟันหน่อย อันนี้แรงมากเลยนะครับ ตัวนี้ยิงนอนแรงมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปมาดูตัวนี้กันนะครับ เอ้ดูยิงบนอย่างแรงเลยนะครับ ดูเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจทักมานะครับ อันนี้แรงกว่านะครับ อันนี้สูงนะครับ อันนี้ก็ไกลเหมือนกันนะครับ ฟันหนานะครับ อ่า พันแปดร้อยบาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่ง สามไอตัวสามพันวัตต์นะครับ ก็ราคา สามพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ